สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวอีกแล้วนะคะมารีวิวนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศนะครับอากาเนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอากาเนะนะครับไลโคบริงนะครับก็จะมีส่วนผสมของมะเขือเทศนะครับทานแล้วนะครับก็ผิวจะทำให้ผิวดูใสนะครับพ่อค้าเป็นคนดำนะครับเป็นคนผิวดำนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าทานไปแล้วนะครับก็ผิวก็จะกระจ่างใสเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ ใครที่ขาวอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ทานได้เลยนะครับ ทานก็วันละ1ซองถึง2ซองนะครับ เช้ากับเย็นนะครับ ชงด้วยน้ำเปล่านะครับ ตอนเช้านะครับสามารถทานด้วยท้องว่างนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็ทานก่อนนอนนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ช่วยปรับให้ผิว ใสขึ้นนะครับ แต่ส่วนของพ่อค้านะครับ ก็เป็นคนที่ผิวดำอยู่แล้วนะครับ ก็จะทานวันละ4ซองนะครับ ในส่วนของตอนเช้าตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะต้องทาน ชงกับน้ำนะครับ2ซองนะครับ แล้วก็ก่อนนอนเนี่ย2ซองเรารู้สึกได้เลยนะครับ ว่าผิวตัวเองดีขึ้นใสขึ้นนะครับ ไม่ได้หลอกลวงนะครับ อันนี้ก็คือ ดื่มซื้อมาใช้เองดื่มเองทดลองเองก่อนถึงที่จะ นำมา ขายต่อนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวที่พ่อค้าซื้อมานะครับ แล้วก็ทาน เยอะมากๆเลยนะครับ สั่งมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ อันนี้คือ สั่งมาอันนี้4แล้วเนาะ4อยู่นี่อีก เป็น5เนี่ย5 6 7 8นะครับคือพ่อค้าแบบ เยอะมากๆนะครับ ดื่มเยอะจริงๆครับ ก็คือรู้สึกว่าพอเราดื่มแล้วนะครับ เรารู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นจริงๆนะครับแม้ เราจะสัมผัสได้เลยนะครับ ว่า1คือผิวเราจะนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวเราจะกระจ่างใสขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ บ๊ายบาย